สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะมา แนะนำการเล่น intro เพลงของคนของใจนะครับ มีใครเคยฟังไหมครับคนของใจของพี่แจ๊คลูกอีสานครับ เพลงนี้ก็ดังนะครับ ใน YouTube ประมาณ สิบกว่าล้านวิวหรือ ยี่สิบ ล้านวิวครับ เพราะนะเพลงนี้คนของใจนะครับ จากที่ผมฟังดูผมเพิ่งแกะ เอ่อเมื่อสองวันที่แล้วครับ แต่ผมเพิ่งมาอัดคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมา จะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ intro มาเดี๋ยวผมมาเล่นให้ฟังกันเลยครับ อ่าเพลงนี้มันจะขึ้นด้วยคอร์ด E minor แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าทางคอร์ดมันจะ อยู่ในคีย์ E ไหมผมไม่แน่ใจครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้ขนาดนั้น แต่ผมรู้มันขึ้นแค่มันขึ้น E minor นะ ผมว่าน่าจะอยู่ ในคีย์ E minor เปล่าหรือว่าคอร์ดในในในคีย์ C ก็ไม่แน่ใจนะครับ มา มาเริ่มมาครับ เริ่มแรกมันจะดีดที่สายสามเส้นที่สิบสองนะครับ นี่ครับสายสามเส้นที่สิบสองดีดหนึ่งทีครับ อ่าแล้วก็ ช่องที่สี่หนึ่งทีครับ อ่าแล้วก็ สายที่สองช่องที่สองหนึ่งทีครับ อ่า แล้วก็สายกลับมาสายสามช่องที่สี่เหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็กลับมา เอ่อสายสอง ช่องที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวผมเล่นมาให้ครับ อ่านี่ท่อนหนึ่งครับ พอเสร็จตรงนี้เสร็จ มันจะมาเส้นที่หนึ่งเลยครับเส้นที่หนึ่งช่องที่สองนี่ครับ แล้วก็มาดีดหนึ่งทีครับ แล้วก็มาช่องที่สิบเส้นที่หนึ่งหนึ่งทีครับ แล้วก็มาเอ่อเส้นที่สอง ช่องที่สิบสอง อ่าแล้วก็มาช่องที่สิบเส้นที่สอง อ่าเดี๋ยวผมเล่นต่อเนื่องให้ดูครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นเป็น เป็นห้องหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวผมจะใช้ทีนะครับ อ่าแล้วต่อไป มันจะสไลด์มาครับ นี่ครับมาเส้นที่สี่ ช่องที่สองครับ อ่าเส้นที่สี่ช่องที่สอง อ่าดีทีหนึ่งแล้วสไลด์มาครับอ่า แล้วก็ตามด้วยเอ่อเส้นที่สี่ช่องที่สิบสี่ อ่า นี่ครับ มันจะดีด อ่ามาเอ่อเส้นที่สี่ช่องที่สี่เสร็จแล้วก็มาเอ่อเส้นที่สามช่องที่เอ่อสิบเอ็ด อ่าเส้นที่ดีที่หนึ่ง แล้วก็ กลับมาเส้นที่สี่ช่องที่เอ่อสิบสี่ หนึ่งหนึ่งทีครับอ่าแล้วก็กลับมาเส้นที่สามช่องที่สิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นท่อนนี้ให้ดูนะครับ เฮ้ย อ่าเห็นไหมครับ อ่าเส้นที่เส้นด้วยเส้นที่สามเอ่อช่องที่สิบเอ็ดนะครับอ่า เดี๋ยวผมเล่น รวมเมื่อกี้ให้ดูเลยครับที่แรกเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ดีด พอมัน เส้นที่สามเสร็จจึ๊บ แล้วก็ดีดทีนึงดีดทีนึงครับ แล้วก็มาเอ่อเส้นที่สี่ช่องที่สิบสี่ อ่านี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ อ่ามาเส้นสิบสี่ปุ๊บแล้วก็มา เส้นที่เส้นเออเส้นที่สี่ช่องที่สอง อ่า เส้นที่สี่ช่องสอง แล้วก็ กลับมาที่เอ่อช่องที่สี่เส้นที่เส้นที่สี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมดี อ่านี่ครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ อ่าพอพอตรงนี้มาครับพอเส้นที่เส้นที่สี่ช่องที่สิบสองเราตอนจบเราเราสไลด์มาที่เอ่อ ช่องที่สิบสี่นะครับ อ่านี่คือ ห้องหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผมเล่นต่อเนื่องให้ดูครับ อ่า แล้วมันจะกลับไปเล่นเอ่อเหมือนเดิมอีกครับเล่นเส้นเอ่อเล่นเส้นที่สองเอ้ยเล่นเส้นที่สามช่องที่สองครับ มันจะเล่นเหมือนเดิมครับ อ่านี่นะครับ เล่นเหมือนเดิมครับ เหมือนเหมือนอันแรกเลยครับแล้วก็มา เหมือนเหมือนอันแรกครับแล้วก็มาเส้นที่ หนึ่งมันก็เหมือนเดิมครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวผมเล่นดูครับ อ่ามันจะหยุดพอหยุดจากตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ <coughs> มันจะมาเส้นที่สาม มาดีดเส้นที่สามช่องช่องที่สิบช่องที่สองดีดทีนึงแล้วสไลด์นะครับสไลด์มาช่องที่สี่ แล้วก็กลับมาเส้นที่สามช่องที่สอง แล้วก็เรามาดีดเอ่อเส้นที่สี่ ช่องที่สิบสี่ แล้วมาดีดเอ่อเส้นที่สี่ช่องที่สิบสอง แล้วก็สไลด์ไปเส้นที่สี่สไลด์ไปช่องที่สี่ทีหนึ่งครับ อ่านี่คือจบนะครับแล้วก็ลงมาคอร์ด E minor อ่า ไอช่วง อ่า ท่อนแรกท่อนสองแล้วมาอันนี้มันจะเหมือนเดิมครับมันจะมาเปลี่ยนนี่ที่ผมบอกนะครับมันจะมาเปลี่ยนที่เอ่อเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกทีนะ อ่าพอนี้ท่อนหนึ่งใช่ไหมมันจะมาเหมือนเดิมนะครับที่ผมไม่ได้บอกคร่าวๆมันก็มาเหมือนเดิม อ่ามันมาเหมือนเดิมตัวนี้มันมันจะมาเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ครับแล้วมันจะมาดีดเส้นที่สามนะครับที่ผมบอกเส้นที่สาม สไลด์ไปนะครับช่องที่สองสไลด์ไปช่องที่สี่ อ่านี่ครับ นี่ครับ อ่าสไลด์มาแล้วก็กลับมาช่องที่สิบสองเหมือนเดิมเส้นที่สาม แล้วก็มาเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ช่องที่สี่ แล้วก็เส้นที่สี่ช่องที่สอง แล้วดีดทีนึงสไลด์ อ่าจบแล้วก็ E minor อ่านี่ครับ ไม่ยากใครใครไม่เข้าใจก็เอ่อย้อนดูครับเดี๋ยวผมเล่นช้า จนจบเลยให้ให้ให้ดูให้ฟังอีกรอบครับมา อ่าก็ประมาณนี้ครับใครไม่เข้าใจยังไงก็เออ เออย้อนดูได้นะครับบางทีผมอาจจะ ก็ยังว่าครับเพิ่งอัดไปได้ไม่กี่คลิปอาจจะพูดแบบยังไม่ค่อยเข้าใจยังไงก็เออฝากติดตามฝากให้กำลังใจด้วยนะครับเออ ใครมีความคิดอะไร เขียนมาในคอมเมนต์ได้ครับผมอยากจะอ่านคอมเมนต์อยากจะตอบคอมเมนต์เอ่อทุกท่านที่เข้ามาชมครับเออ แล้วก็ช่วยติดตามช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ครับเดี๋ยวผมจะตอบให้อย่างละเอียดครับ เออยังไงก็ขอบคุณทุก ท่านทุกคนที่เข้ามา เอ่อเข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับผมก็เพิ่งหัดเริ่มหัดทำก็จะมาสอนเอ่อนี่ไม่ใช่มาสอนมาแนะนำการเล่น intro นะครับบ้านๆแบบบ้านๆไม่ได้แบบลึกซึ้งอะไรไม่ได้เก่งเหมือนเอ่อเอ่ออย่างคนที่เขาเล่นเก่งผมก็ ตีคอร์ดอะไรได้อะไรประมาณนี้ครับ เอาละครับก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดู ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาแนะนำ เอ่อให้ได้ ฟังกันให้ได้ เอ่อมาหัดเล่นกันสำหรับมือใหม่หรือ เอ่อคนที่อยาก เล่นกับเพื่อนอะไรเนี่ยได้ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ สำหรับทีนี้สวัสดีครับ